ฟังเรื่องผีเรื่องลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบแปลกๆ Happy birthday to you ระวังโดนเค้ก สนุกไหม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้ใช้หูฟังเป็นไมค์นะ หูฟังก็คือแบบว่าเน่ามากนะคะทุกคนดู ค่ะก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งเนาะกีตาร์เพิ่งมาถึงบ้านหลังจากเลิกงาน ก็ vlog นี้ก็คือกีตาร์ตั้งใจว่าเป็น vlog ที่แบบว่าอยากจะหยิบกล้องมาถ่ายก็หยิบขึ้นมาถ่ายอะไรประมาณ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะล้างหน้า จะเช็ดเครื่องสำอางแล้วก็ไปอาบน้ำนะคะ สำหรับที่เช็ดเครื่องสำอางกีตาร์ใช้เป็นตัวนี้ กานิเย่สีชมพู อันนี้เป็นขวดใหญ่ ขวดเก่าเป็นขวดเล็กใช้หมดแล้วก็อันนี้ได้ขวดใหญ่มาแบบจุใจมาก ก็จะเช็ดหน้าก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็คือสิวขึ้นหนักมากแบบ โดยเฉพาะใต้ปากตรงเนี้ย กับตรงเนี้ย รอบๆริมฝีปากคือสิว ช่วงประจำเดือนใกล้มา เราก็จะเช็ดจนกว่าแบบว่าอันนี้แผ่นแรก เช็ดจนกว่ามันจะแบบว่าขาวอะไม่มีอะไรบน สำลี ประมาณนี้โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ล้างหน้าอาบน้ำแล้วก็ค่อยมาเจอกัน เสร็จแล้วก็ฟัง YouTube เนาะ บางทีก็เปิดพวกเล่าเรื่องคดีฆาตกรรมอะไรเงี้ย แล้วก็ชอบฟัง The Ghost Radio <laughs> ชอบมากฟังเรื่องผีเรื่องลี้ลับอะไรเงี้ย เรื่องแบบแปลกๆ ก่อนนอนก็จะหลับดีมากนะคะ แต่ว่าเราต้องไปสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนก่อนอันนี้ วันนี้ขยัน ก็สวดมนต์เนี่ยบางวันก็ทำบางวันก็ไม่ทำไม่ได้ทำทุกวัน แล้วแต่ความสะดวก สมมติเลิกงานมาดึกๆอย่างเงี้ย กว่าจะอาบน้ำกว่าจะนู่นนี่นั่นก็คือกินเวลาไปเกือบชั่วโมงอะก็คือเหนื่อยแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็พิเศษนิดนึง วันนี้แบบว่า วอล์กก็เลยแบบว่าจะสวดมนต์ก่อนนอน Good morning ตอนนี้ก็ประมาณ8โมง กว่าๆนะคะ ดูสองตัวนี้ มาดู มาดู อันนี้ก็อะไรเนี่ย มาดู มาดูมาดูมาดู มาดู say hi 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 เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวนะคะ เราต้องไปธุระด่วนๆเลยตอนนี้ เดี๋ยวไม่ทันนะคะ ทุกคนสายแล้วโอเคต้องรีบไปแล้วคงจะแบบไม่ได้บอกแล้วนะตอนนี้ รีบ ไป go go นาทีจะถึงเวลานัด ทันไหมเนี่ย เสร็จธุระแล้วค่ะเรียบร้อยแป๊บเดียว ไม่ถึง10นาทีเสร็จเลย เดี๋ยวไปซื้ออาหารแมวต่อ ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะจะดู ทราย กับหนึ่งกระเป๋าผ้าเต็มๆ แล้วก็แบกขึ้นชั้น3ว้าว สลบสไลด์ <laughs> สลบสไลด์ เห็นเรานอนก็มานอนด้วยเนาะแมว ไม่มีอะไร ทาดา ว้าว เยอะมาก <laughs> ไปกินอะไรมา ไปกินอะไรมา เอเดช็อกโกแลต เอามากระดาษนะ ตอนนี้ เรามาซื้อของวันเกิดอลิสานะคะ ได้เค้กมา1กล่อง เดี๋ยวไปหาซื้อเทียนกับลูกโป่งกัน อันนี้เป็นการ์ตูน ซื้อไปสักตัวเป็นวันเกิดอลิสา เอาสีอะไรดี อุ้ย ซื้ออันไหน เดี๋ยวเราซื้อจานกระดาษไปด้วยเนาะ เอาอันนี้แหละ แล้วก็แก้ว เทียน3ขวบอยู่ สีเขียว นี่ไง ยูนิคอร์น เอาอย่างเงี้ย3 ขวบแล้วอลิสา Happy birthday Happy birthday อลิสาต้องบอก thank you สิ
Tre.
3 old 3 year old อลิสา3 ขวบ
Yes.
อ่ะ แอตตากินข้าว สกอน เค้ก ควันเลยพี่ตา Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to Alisa. ไปเปิดไฟให้หน่อยค่ะ ตื่นเต้น เย้อลิสาบรัวซะ
Yay!
เย้ Grattis อลิสา
เดี๋ยวเอามีด
นี่เค้ก ก็มี plocka bort plocka bort นั่นฮะ อย่าเพิ่งกิน
Plocka bort den också, Alisa. Plocka den. Ta bort den. Ta bort den här. Sån. Ja. Så. Och en där. En till.
มันมี
En till. Ta bort den också. Den.
เอามาใส่นี่
Ta bort. Så.
มา
โอ้
อ่ะ ตัดเค้ก
Ta den.
อ่ะหมูหมูยันปะ
Hjälpa, hjälpa.
ผ่าครึ่งไปเลย เย้
Vänta, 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 vänta. Vänta, vänta, vänta. Yay! Okay, now.
อลิสาเอาเค้ก
För Alisa. Wow. Vänta.
Yummy แซ่บปะแซ่บแซ่บ
เอาเล็กๆ
แซ่บ พี่สายังไม่จบนะ อันนี้ din present
Öppna. Öppna din present först. Öppna din present.
อันนี้ของกีตาร์หมดเลยนะเนี่ยกีตาร์ให้ อ่ะ Kan du öppna เอาไหนก่อน ฉีกเลย อ่ะกีตาร์ช่วย ได้อะไร ว้าว ว้าว เอามันได้ใช้นะ อ่ะแกะอันนี้ต่อ อันนี้แว่นตาลิติด อ่ะอันนี้วางไว้ก่อน อ่ะแกะอันนี้ ระวังโดนเค้ก สนุกไหม สนุก เฮ้ย
What?
นี่
Vad är någonting?
อุ้ย ระวังลูก เย้ ตัวอันนี้ชื่อว่าเฮียเตอ ว่าเฮียเตอ ไอ้ดัดดาดีดี
Da da di di.
บับบานะ เย้ อ่ะแกะอีกอันนึงเนี่ยเลยอีกอันนึง
What noise?
What's it that?
What noise?
อะไร
Bookie!
ป๊อกกี้ <laughs> เย้
Bookie! Bookie! Bookie,
ขอบคุณกีตาร์หรือยัง
Tack så mycket, säg tack så mycket.
ขอบคุณค่ะยังไง ขอบคุณค่ะ มาคลอม
Bookie.
สวย ดูของขวัญที่คนได้ อ่ะ อันนี้มาเดี๋ยวกีตาร์ทิ้ง
มันจะซื้อยากาให้
กูด ดีนะ
ของขวัญอีหนู
เตียงอ่ะ ของขวัญชิ้นใหญ่ซื้อแล้ว ซื้อก่อนวันเกิด
ซื้อให้ร้ายแล้วนี่
แบบขี้ใต้โต๊ะอลิซา อยู่ใบซา ใบซาดูอลิซา <laughs>